สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้จะมาแบ่งปันประสบการณ์โดยนำเก้าอี้พับที่ชำรุด2ชุดนี้ประกอบรวมกันเพื่อนำมาใช้งานได้ใหม่อีกครั้งตัวแรกเป็นเก้าอี้โครงเหล็กผ้าใบขาดหมดตัวโครงยังแข็งแรงอยู่ในสภาพดีใช้งานได้ในส่วนของเก้าอี้ไม้ตัวโครงหักพังอยู่ในอาการโคม่าส่วนที่ยังใช้ได้คือเปลหรือสายพานระนาดเมื่อเป็นดังนี้แล้วจึงนำส่วนที่ดีโครงเหล็กกับเปลระนาดไม้ประกอบรวมกันเป็นเก้าอี้นอนตัวใหม่ ดำเนินการวัดความยาวของเปลระนาด ทำให้ทราบว่าจะต้องเสริมสายพานยึดลูกระนาดด้านล่างให้ยาวกว่านี้ในยามฉุกเฉินยังไม่ได้ซื้อสายพานใหม่จึงดัดแปลงนำสายเข็มขัดทหารรอดอมีลักษณะเป็นสายไนล่อนดูน่าจะแข็งแรงดีจากนั้นนำมาทบกันเป็นห่วงยึดติดกับไม้ด้วยสกรูตะปูเกลียวขนาดตัวเหมาะๆหากใหญ่เกินไปอาจทำให้ไม้แตกได้ ด้านบนของสายพานระนาดความยาวพอทบให้เป็นห่วงยึดด้วยสกรูตะปูเกลียวก็พอแล้ว สภาพของสายพานเก่ามากคงใช้ได้ระยะหนึ่งต้องกลับมาเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ขั้นตอนต่อไปถอดโครงเหล็กเพื่อใส่สายพานระนาด โชคดีโครงเหล็กชุดนี้ออกแบบมาดีใช้น็อตยึดชิ้นส่วนโครงเหล็กข้างซ้ายทั้งแถบถอดออกมาเพื่อใส่สายพานระนาดได้ ใช้ประแจเบอร์ 10 ถอดน็อตออกจำนวน 3 จุด เสียบห่วงสายพานระนาดที่จัดเตรียมเอาไว้เข้ากับโครงเหล็กด้านล่างและด้านบน จากนั้นประกอบโครงเหล็กยึดน็อต3ตัวกลับตำแหน่งเดิม ยึดสกรูตะปูเกลียวเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ในกรณีเก้าอี้โครงเหล็กไม่สามารถถอดออกมาเพื่อสวมสายพานระนาดได้ให้ใช้วิธีนี้โดยนำเชือกผูกรางหรือเปลระนาดด้านบนและด้านล่างพร้อมตั้งปรับระยะให้เหมาะสมเมื่อเข้าที่แล้วยึดสกรูตะปูเกลียวให้แน่นเปลระนาดมีน้ำหนักมากหากไม่มัดเชือกไว้ก่อนจะยึดตะปูเกลียวได้ยากมาก ส่วนนี้หาเศษไม้ทำลูกระนาดเพิ่มไปอีก1ตัวแต่เล็กไปหน่อยใช้แก้ขัดไปก่อน หากต้องการให้ลูกระนาดระยะห่างเท่าๆกันใช้ไม้หรือเศษวัสดุที่มีความบางเท่ากับร่องระนาดเป็นตัวตั้งระยะห่าง ในส่วนของโครงเก้าอี้ไม้เก่าคงจะถอดส่วนที่ดีเก็บไว้รอซ่อมในโอกาสหน้า ทำการทดสอบนั่งนั่งนอนนอนอยู่ 7 วัน สายพานทำจากเข็มขัดฐานรอดอคุณภาพยอดเยี่ยม ส่วนลูกระนาดเพิ่มความเงางามพ่นเคลือบด้วยอะคริลิกเลกเกอร์ ผลงานครั้งนี้เข้าหลักการ Reduce Reuse Recycle การเปลี่ยนสิ่งเก่าและไร้ประโยชน์นำกลับมาใช้ใหม่ ค้นหาวิธีใหม่ๆ ในการใช้สิ่งต่างๆ แทนการถูกโยนทิ้งไป สวัสดี